It's been a too long time with no peace of mind, and I'm ready for the time to get better. I
ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์นะครับมหาสารคามนะครับ ก็จะพามาดูตู้เสียงกลางมือสองนะครับเป็นตู้ขนาด อ่าสิบสองนิ้วนะครับใส่ดอกสิบสองนิ้วนะครับกลางแหลมนะครับเป็น point source เก้าคูณเก้านะครับ นี่ครับแถมปากไปให้เลยนะครับนี่ครับ ปาก point source เก้าคูณเก้านะครับนี่ครับ ด้านในนะครับก็จะ เจาะเป็นสำหรับวางปากเก้าคูณเก้า point source นะครับนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ก็วางปากสิบสองนิ้วนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับอ่าสิบสองนิ้วนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ด้าน ข้างหูจับก็จะเป็นหูจับวงรีนะครับหูจับเหล็กนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมี ตัวปรับองศานะครับแล้วก็ จะมีเพจหลบฝนนะครับเพจหลบฝนนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้เสียงกลางมีสองใบนะครับมีสองใบสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ พร้อมปากนะครับ นี่ครับ มีสองใบนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มนะครับมีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับกันฝุ่นนะครับนี่ครับ ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับ ฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ด้วยนะครับตะแกรงปั๊มนะครับแข็งแรงดีนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ เวลาปิดก็จะวางลงไปแบบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ยึดน็อตนะครับ ปิดลงไปแบบนี้นะครับก็จะยึดน็อตนะครับเดี๋ยว เอานี้เปิดให้ดูว่าภายในเป็นยังไงนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับมีสองใบนะครับ มีสองใบนะครับใบละนะครับใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตกไป หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับแถมปากให้ไปเลยนะครับนี่ครับพร้อมปากนะครับ ปากตัวนี้ก็เป็นปากขนาดเก้าคูณเก้าหนาหนาดีนะครับปากหนา ปากก็ประมาณสองร้อยแล้วนะครับตู้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ รวมปากเรียบร้อยแล้วก็ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับก็จะเป็นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ถือว่าถูกนะครับ ตู้ไม้แน่นๆแข็งแรงดีหูจับเหล็กแถมสลัก สลักมีให้นะครับนี่ครับสลักมีให้นะครับ สลักมีให้นะครับทุกด้านนะครับ นี่ครับด้านนะครับ สลักด้านนี้ก็มีให้นะครับนี่ครับมีให้หมดนะครับ สลักมีให้นะครับ หูจับเหล็กนะครับ วงรีตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ ปาก point source เก้าคูณเก้านิ้วนะครับ ราคานะครับใบละพันห้าราคานี้ไม่แพงนะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ มีสองใบนะครับ เพจหลบฝนอย่างดีนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ ใบละพันห้านะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ อ่าที่เราจะมาดูเองนะครับ ได้ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ หรือจะโทรสายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ add ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า นะครับ สนใจทักทายเข้ามานะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ